TOYOTA CAMRY 2.5 HV แค่นี้เองเหรอ 2.5 HV
ราคาเท่าไหร่นะ
1,190,000 บาท
เลขไมล์
เลขไมล์ 122,000 ปี 19 TOYOTA CAMRY สีแดงคันนี้นะคะ นานๆจะมีเข้ามาใครสนใจต้องรีบเลยนะคะ Camry 2.5 HV นะคะ ตัวนี้ปี 2019 ค่ะ เลขไมล์ 122,000 นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,190,000 บาทค่ะ โอ้ย ตรงนี้ก็มีแต่งสี โอ้ตรงนี้ โอ้ย ตรงนี้สวยอะสวย ด้านในของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยนะ แล้วก็มีแต่งเป็นลายไม้สีขาวด้วยอันนี้สวยมากจากใจเลยคือแอนชอบมากเลยอะมันสวยมากตั้งแต่คอนโซลลงมาตรงบริเวณตรงกลางนี้เลยนะ สวยมากๆ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ตรงพวงมาลัยก็มีแต่งแบบเป็นลายไม้สีขาวตรงนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวจอนะคะเป็น touch screen ด้วยนะคะ สามารถกดได้เลยเป็นแบบ touch แบบนี้ แล้วก็คันนี้นะคะมีตัวชาร์จแผ่นเป็นที่ชาร์จ wireless ของสำหรับโทรศัพท์ให้ด้วยนะคะ โทรศัพท์รุ่นไหนที่สามารถรองรับ wireless charge ก็สามารถมาวางตรงนี้แล้วก็ชาร์จไปได้เลยค่ะ แล้วก็หรือมีเป็น USB ที่เอาไว้เสียบตรงนี้ด้วยนะคะ ง่ายๆ สบายๆเลย เบาะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ แล้วความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของคันนี้นะคะ เขามีซันรูฟด้วยอยู่ข้างบนนี้ จะเปิดแค่รับลมนิดหน่อยนะคะ หรือว่า จะเปิดทั้งหมดเลยก็ได้เหมือนกัน
นี่
นี่ โอ้โห บรรยากาศประเทศไทยเรา เย็นสบายมาก <laughs> สวยมาก
เวลาเจอ PM เราก็ปิด
ปิดหน่อย
โอเค
จะปิดแค่นี้เลย หรือว่าจะเอาทึบเลยก็เอามือปิดแบบนี้ สวยมากคันนี้
ดีจัด
ดีมากเลยอะ บริเวณที่นั่งด้านหลังก็คือกว้างขวางนะคะ ตอนแรกคิดว่ามันจะแคบ แต่พอมานั่งจริงๆแล้วมันไม่ได้แคบขนาดนั้นนะ นั่งสบายมากๆเลย แล้วก็มีแอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวแอนจะขยับให้ดูแอร์ใกล้ๆนะคะ มีแอร์อยู่ตรงนี้สองฝั่งนะคะ แล้วที่ชอบมากเลยคือมีการแต่งลายไม้สีขาวตรงนี้ด้วย มันทำให้ตัดกับตัวเบาะหนังสีดำแล้วก็interior สีดำภายในรถได้ดีมากๆ สวยมากๆ แล้วก็ตรงนี้มีที่ เสียบ USB เพื่อชาร์จแบตด้วย ตรงนี้นะ แล้วก็มีที่ วางแขนตรงกลางแบบนี้ด้วย <laughs> ออกยาก มีที่วางแขนตรงนี้แล้วก็มีที่วางแก้วด้วย แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะคะ ตรงเบาะตรงกลางเนี่ยมันสามารถที่จะเปิดออกมา แล้วก็สามารถเอื้อมมือไปหยิบของที่อยู่บริเวณหลังรถได้ด้วย อันนี้คือเจ๋งมาก เจ๋งสุด แล้วก็ตรงนี้ค่ะ มีม่านด้วยนะ ด้านหลังมีม่านปิดด้วยทั้งสองฝั่งเลย คนนั่งหลังจะได้ไม่ร้อนนะ สำหรับใครที่สนใจ TOYOTA CAMRY คันนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นรถยนต์คันอื่นๆรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถมาดูได้เลยค่ะ ที่แฟนเพจ Facebook ของเรา หรือว่าจะเป็น Line Official Account ยังมีเว็บไซต์ของทางสบายคาร์ด้วยนะคะ รถเราจะมีทุกคันอยู่ในนั้นเลย หรือว่าจะโทรมาหาเซลล์เองเลยก็ได้นะคะ แอร์รอรับโทรศัพท์อยู่ค่ะสำหรับวันนี้ต้องฝาก Camry สีแดงคันนี้ไว้ด้วยนะคะ